บเนาะ มันจะเปิ้นเนี่ยออกเม เนาะ มีเลือดปอหลัว ปอหลัวกันมีแหละที่
ไข่พร
ไข่พรเนาะ อ๋อ ไข่พออ่ะ
ไข่พร
อ๋อ ไข่พอ สมมติไข่พอ แต่ไข่จะตาดีเด้ออีเนาะ လဲၤမၤအီၤလဲၤခု တၢ်အီၣ်တၢ်အီမ့ၢ်ညၣ်ဖိညၣ်လၢထံကျိเนาะ นี่ดูป่าครับ นี่ป่าในห้วยครับ ไม่ใช่ป่าต้นไม้ครับเนาะ นี่อร่อยแต๊ๆ ခါတဖီဖီ เดี๋ยวเราเดิน
အဘၢ
အဘၢ တၢ်ဆၢဒီး
เนาะ တၢ်ဆၢဒီး ผักหวาน
ผักหวาน ที่นั่นมีอะไร
สุวรรณ
อ๋อ สุวรรณ อ๋อ นามสกุลเหรอ ว่าตัว
พิริยะพงษ์พาณิชย์
หรือ พิริยะพงษ์พาณิชย์ ธรรมดาว่ะ นะ กินข้าวครับ ดู เนี่ยมันจะเริ่มอุ่นแล้วเนาะ เนี่ย ว่าอย่างคนเนี่ย ดูปลาครับ เนี่ย คนดูไปว่าอย่าง
บอเขาดูเลย บอ
มาก็อยาก เห็นนักร้องน่ะ นักร้องสาธุด้วยครับ นี่ มีการมาระ
มาระเลย มาระ
ซาเรามาระมันจะไปเอาหรอครับ
มาเราจะทีเราต้องคอยที่นั่นเลย มันดูเล็กเดียวก็ยัดเข้าไปเลย ต้องสตาร์ทที่อะไรเราก็จะ
มาประมาณ 3 นาทีเนี่ย วี แฮเลออูแล่เนี่ย อูแล่เนี่ย อมแรดเนาะ หมู่บ้านเนี่ย อมแรด ตำบลบ้านทับ อำเภอสะเมิง เออ ได้ไหม อำเภอแม่แจ่มเนาะ อำเภอแม่แตง
สะเมิง
อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่เนาะ ฮဲလၢပှၤထီၣ်က့ၤဒၢလၢ
ပလီ
ပလီကလး အဒံ ပလီကလး ယူယူပာ်နီၤ
ယူယူပာ် ကလး
ညါပတၢ်ပဒီဖံတဂၤန့ၣ် လၢထီပာ်ဝဲဒၣ်ဒီး
စးဝဲဒၣ်
စးဝဲဒၣ် မ့ၢ်ကိး အိၣ်ထံမ့ၢ်မး มา มา บุบุ มา ညါဖိဝဲ นี่ป่าในห้วยแต๊ๆ ถ้าป่าในบนบ้านบนกระเบื้องนี่มันจะแห้ง ป่าในห้วยมันจะดิบ มันจะสดๆ
อาหารธรรมชาติ
เนี่ย แล้วดินเนี่ย ประกอบการนะครับป่าแหละ
พอเชมูเลย
กว่านั่นจะเอาพอเชมู နမၤပကလီၤ
မၤနီၤ
<laughs> ကွံာ်ခါဝဲန့ၣ် <laughs> မၤဖိကစံၣ်ဒီး နမၤရိနဂၤဒ်
အိၣ်တဂၤ ပှဲၤဂၤလီၤ
နဖိပှဲၤဂၤလီၤ
เก้าคน
เก้าคน ลูก มีลูกเก้าคนกันนะ คุณลุงนะ นี่နခုခုဖဲန့ၣ် မနၤခီ အန့ၣ်နမနၤ နခုထံၣ်မနၤခီန့ၣ် မုၢ်ဆါခီန့ၣ် တပီၢ်လဲၣ်လၢၤဘၣ် တၢ်မုၢ်ဆါခီဘၣ်မံဒီး
รูปแบบ
အတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ကီၢ်လိာ်နီၤ ကီၢ်လိာ် အထီဖီနီၤ အယဖဲထီလၢတၢ်အီၣ်ဒီးမဲာ်လိာ်နီၤ မဲာ်လိာ်တထံၣ်မဲာ်လီၤခါဘၣ် အဂဲၤထံလံဧါ
အမိၢ်ဒီးယမါ ဒီးလဲၤလီၤ, မ့ၢ်ဒၣ် ယမုၢ်ဂၤဒီး အကဲပှၤဂဲၤကိး, ခိၣ်ထံနုၢ်, ခိၣ်ထံသးလီၤ, အတအိၣ်လၢၤဘၣ်, အိၣ်လီၤလၢမဟါလံ.
အန့ၣ်ဒ်န့ၣ်မး, တဘျုးအီၤ.